อาพลอยไพรชาวหินฟ้าจ้าจากโรงเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก
ค่ะ ค่ะอาพลอยคะหนูอยากทราบว่าต้นไม้น่ะค่ะที่เราเห็นว่าเยอะแยะมากมายตรงนี้นะคะมาจากที่ไหนบ้างคะอาพลอย
โอ้ก็มาจากหลายที่เนาะ
อืม
ก็อย่างสวนครัว
ค่ะ
นะสวนครัวก็มาจากสุพรรณบุรี
อืม
แล้วก็มาจากอำเภอเลิงนกทายโสธรอีกส่วนหนึ่ง
อืมแล้วทำไมถึงต้นไม้น่ะค่ะเป็นสินค้ายอดฮิตที่เราจะต้องขายในทุกๆปีของงานตลาดอารียะด้วยคะอาพลอยไพ
จริงๆต้นไม้มันก็คือชีวิตเนาะมันทำให้ใครอยู่กับต้นไม้ใครได้เห็นต้นไม้มันก็
อืม
รู้สึกว่าสดชื่นมีชีวิตชีวา และอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันลำบากอาหารการกินก็อยู่ยากเราก็อยากส่งเสริมให้มีการปลูก
ค่ะ อืม
นอกจากชาวบ้านลาดปลูกเองแล้วเราก็อยากจะให้พี่น้องที่มาเนี่ยได้ปลูกอยู่ปลูกกินก็พยายามสรรหามาค่ะ
อืม ค่ะแล้วเรานำมาทั้งหมดกี่ต้นคะประมาณ
โอ้เยอะนะอย่างสวนครัวเนี่ย รอบนี้มาขายก็ประมาณหมื่นกว่าต้นค่ะประมาณ 12,000 นะถ้าที่
อืม
คร่าวๆเนาะ
ค่ะ
ส่วนไม้ผลก็ 1,600 ประมาณ 5-6,000 ต้นแหละ
อืม
ไม้ดอกไม้ประดับอีกก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ โอ้โฮถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะในปีนี้เยอะกว่าทุกปีไหมคะอาพลอย
เยอะกว่าค่ะเพราะว่าเราแบบเราเตรียมใจมานานเราอยากจะเพราะว่าบ้านราชเราน้ำท่วมเนาะ
อืม ค่ะ
มันมีแต่ความหดหู่มีแต่แบบ
อา
นะมันไม่มีอะไรแบบ ก็นึกถึงเราก็ให้ทำยังไงให้บ้านราช
ค่ะ
งดงาม เอาสวนครัวมาปลูกกันเสร็จเราก็อยากจะมาขายให้พี่น้องเข้ามาได้ไปปลูกที่บ้าน
อืม อา ก็อยากจะให้มีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นด้วยนะคะโอ้โฮบ้านไหนที่มีต้นไม้เนี่ยถือว่าบ้านนั้นอุดมสมบูรณ์ถูกต้องไหมคะอาพลอย
ค่ะ ถู กต้อง
ค่ะแล้วต้นไม้ชนิดไหนคะที่ขายดีแล้วก็ยอดฮิตที่สุดที่ชาวบ้านเนี่ยชอบซื้อคะอาพลอย ที่มาซื้อกันทุกปีเลย
ฤดูช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงปีใหม่
อา
หลังน้ำลดพืชสวนครัวก็เป็นที่นิยม
ก็
เพราะว่ามันปลูกง่ายได้กินกัน ทุกบ้านต้องมีพืชสวนครัวกะเพราโหระพาพริกแมงลักมะละกอ
อืม
แล้วก็ ช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเป็น เทศกาลที่ทุกคนอยาก จะตกแต่งบ้านให้มันสดชื่น
ค่ะ อา
ต้อนรับบรรยากาศของ นั่นแหละเข้าสู่ปีใหม่เปลี่ยนปีไปเข้ามาสู่ปีใหม่จะได้มีอะไรที่สดชื่นมีชีวิตชีวาบ้างไม้ดอกก็ขายดี
ค่ะ อืมแสดงว่าโอ้โฮเราก็คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าอันไหนที่จะถูกใจ
เราก็คิดแทนชาวบ้าน
อารู้ใจชาวบ้าน
<laughs> แต่ก็โอเคนะถูกใจค่ะ
ค่ะแล้วหนูอยากทราบว่าไอ้ต้นไม้น่ะค่ะเราจะขายในราคาเท่าไรคะอาพลอย
ก็ เท่าที่คำนวณจาก ที่เราคุยกันนะในทีมทำงานแต่ละระยะก็
ค่ะ
จะให้ลดจากราคาต้นทุนที่ 30-40%
โอ้โฮ
ค่ะอย่างอายกตัวอย่างนะคะอย่างสวนครัวเนี่ย
ค่ะ
ได้มา3ราคาเนาะมี10 บาทมี7บาทแล้วก็มี6บาท
อา ค่ะ
นี่คือราคาที่เราซื้อจากเกษตรกรโดยตรงนะ
ค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราไม่รวมค่าขนส่งค่าจัดการใดๆนะอันนั้นก็แยกอีกต่างหากเราไม่มารวมตรงนี้อยู่แล้ว
โอ้ อืม
ก็จะขายที่ราคา5บาท
อ๋อขายถูกเหมือนแจกฟรีเลยนะคะเนี่ย <chuckles> ค่ะแล้วกำหนดคนละกี่ต้นคะอาพลอยในปีนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุย รายละเอียดสักทีเดียวว
อา
่าจะเป็นที่กี่ต้น ก็คร่าวๆไว้ประมาณ
ค่ะ
ชนิดละ ไม่เกิน3ต้น
โอ้ใช่เป็น
ค่ะ เพราะมีหลายชนิดไง
ค่ะแต่ละชนิดแต่ละชนิดไม่เกิน3ต้น ใช่ไหมคะถูกต้องนะคะค่ะแล้วก็อาพลอยเนี่ยสุดท้ายนี้อยากจะเชิญชวนคนที่จะมาซื้อของยังไงคะอาพลอยในวันนี้
อ๋อก็ มานะบ้านราชเรา
ค่ะ
ปิดมาหลายปีนะเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดก็คิดถึงพี่น้องทางบ้านคิดถึงคนที่เคยมาเจอกัน
อา ค่ะ
คิดถึงลูกหลานไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ญาติธรรมพี่น้องที่
อืม
รับชม Boonniyom TV พี่น้องพันธมิตรใครก็แล้วแต่ถ้าสามารถมาได้คิดถึงใครอยากให้มาเจอกันที่นี่
อืมค่ะ อาแล้วค่ะแล้วร้านต้นไม้ของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะอาพลอยสามารถเดินมาซื้อได้ตรงไหนคะอาพลอยคะ ตำแหน่งร้านต้นไม้เรา
ก็เดินเข้ามาได้เลยนะ
อา
งานเราเริ่มมาที่30นะ 30 31นะที่จะขายตลาดอริยะก็เดินเข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ อาแล้วก็
ใคร เจออะไรก็ ทักทายกันช่วยอะไรกันได้ก็ช่วย
อา ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาพลอย